รอบัตรแจกเลยครับ พี่แคนซาวสตูดิโอ สวัสดีครับผม เมื่อกี้ผมอยู่สตูครับ ไปซ้อมเพลงมา ซ้อมตั้งแต่บ่ายพุ้น แม่จีแจกบัตร 50 บาทได้ไหม แม่ครับ <laughs> รอบนี้คนสั่งผม คนบ่ค่อยเข้ากลุ่ม ว่าสิเข้ามื้ออื่นก็บ่จัก เอาบ่แม่นเด้อนี่ 2,500 คนแล้วอยู่ในกลุ่ม พี่อ้อแจกใบ พี่อ้อออสเตรเลีย
ช่วยกันอีกจักพันพี่น้อง
พี่แอนบ่ได้อยู่ครับผม เพิ่นมีงานอยู่กรุงเทพฯครับ มีแต่ใจเกินร้อยไหมครับ EP ที่ 5 แล้วครับผม EP ที่ 5 แล้ว ปกติก็สิมีศิลปินรับเชิญเวียนมา แต่ว่ารอบนี้แบบใจเกินร้อยล้วนๆ แต่ 100 บาทเนี่ยมันบ่แพงจนเกินไปดอก อีหลีซื้อเลขเมิดหลายกว่านั้น ถืกคนต้มคนตั๋วเมิดหลายกว่านั้น เร็ว ผมสิอนุมัติเข้ากลุ่มนี่ เอาเข้ามาแล้ว ตอนนี้ 19 คนรออนุมัติ 19 คนรออนุมัติครับผม แชร์ลูกบอย ขอบคุณครับ 19 คนรออนุมัติครับผม ตอนนี้ 2,500 คนแล้วอยู่ในกลุ่ม ได้จัก 5,000 เอ้ย 4,500 ก็ยังดี รอบที่แล้วนกพงศกรมาได้ 5,000 5,200 เออ รอบที่แล้วได้ 5,200 เออ คอนเสิร์ตเคิ่งล้านพุ้นนี่นั่น จักหน่อยเฮาสิได้ซักขนล้างขนเอาไปตากไปหยังนี่บัด ต่อปีย้อมดอก เอาแบบเดิมๆเลย มีชุดที่ได้ใส่กระบะเขียวบ่ล่ะต้อย หาเด้อ หาที่มันมีกระบะในขนเฮา ก็คืออันชมพูน่ะมีแล้วเนาะ ชมพูน่ะมีแล้ว แดงอ้ายสั่ง แล้วก็มันมีขนสีฟ้าน่ะ บ่ทันมีกระบะ มีชุดใดที่มีเพลงสีฟ้าใส่บ่ เฮ็ดกระบะใส่ ขนเนาะมีสีแดง สีอะไรบ้างอะ
แดง
สีแดง สีฟ้าใช่ไหม เขียว
ม่วง
ม่วงก็มีไง ม่วงนี้เธอใช่ไหมล่ะ
แม่นครับ
ม่วงก็ชุดนี้ก็เสียบให้มันเต็มๆเลย เหลือแต่เขียว ส้มเฮาก็บ่
บ่ได้หลาย แดงเขียวน่ะหลาย เขียว
ได้อยู่แล้ว 4,500 คนถ่าเข้ามื้ออื่นจะบอส ขอบคุณครับ เอาเลือดออก เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมไปล้างแผลก่อน ไปโดนอะไรไม่รู้ แค่นี้นะครับ